จังหวัดสตูลเตรียมเปิดแหล่งท่องเที่ยวน้ำอุ่นธรรมชาติแห่งใหม่ จุดบรรจบของน้ำพุร้อนใต้ดิน และสายน้ำตกเย็นกลางป่าสงวน ซึ่งไม่เพียงแค่สวยงามแปลกตา แต่ยังตอบโจทย์นักท่องเที่ยวสายสุขภาพอย่างยั่งยืน ที่บ้านปามไทย ตำบลควนกาหลง อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ขณะนี้เจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานลงพื้นที่สำรวจจุดน้ำพุร้อนธรรมชาติ ซึ่งตั้งอยู่ใกล้น้ำตกดาวกระจาย หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัด
อุ้ยคุณผู้ชมคะน้ำร้อนมากๆเลยค่ะ อันนี้นะคะเป็นบ่อน้ำพุร้อนนะคะ ที่บ้านปามไทยหมู่ 11 ของตำบลควนกาหลงค่ะ นับว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งทางชาวบ้านเขาก็อยากจะผลักดันนะคะ ให้ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพค่ะ และเชื่อว่าถ้าใครหลายคนมาก็จะต้องประทับใจเหมือนอย่างดิฉันค่ะ อุ้ยร้อน
โดยจุดน้ำพุร้อนดังกล่าวมีลักษณะพิเศษคือ เป็นน้ำร้อนใต้ดินที่ผุดขึ้นมาใกล้ลำคลองน้ำเย็นจากน้ำตก เมื่อทั้งสองสายประสานกันจึงเกิดเป็นน้ำอุ่นตามธรรมชาติ พร้อมไอร้อนจางๆ และกลิ่นกำมะถันอ่อนๆ ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและเหมาะกับการฟื้นฟูสุขภาพ
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเจอมากี่ปีแต่ว่าตอนมาอยู่นั้นมีอยู่แล้วประมาณไม่ต่ำจาก60 ปีรุ่นสมัยคอมมนิตครับ อนาคตผมอยากจะว่าให้เป็นที่ แช่น้ำร้อนแบบธรรมชาติ อยากเอาแบบธรรมชาติไม่อยากเอาแบบ เหมือนเขาใหญ่ซนหรือว่าตรงนุยเพราะว่ามันไม่ได้คล้ายธรรมชาติ
แม้ชาวบ้านจะรู้จักจุดนี้มานาน แต่เพิ่งมีการผลักดันให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างจริงจัง โดยนายสิทธิพร อินนิมิตร นายอำเภอควนกาหลง พร้อมด้วยผู้แทนจากการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูล ททท.สตูล และผู้แทนภาครัฐต่างๆ ร่วมกันวางแผนพัฒนาในระยะยาว
เป็นน้ำร้อนอยู่กับน้ำเย็นอยู่ด้วยกันนะครับศักยภาพผมว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะมีน้อยมากนะครับแต่ว่านี่น่าจะเป็นผลักดันแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอได้นะครับส่วนภาพรวมของอำเภอเนี่ยด้วยอำเภอควนกาหลงเนี่ยพื้นที่เนี่ยเป็นป่าเขานะครับพื้นที่ธรรมชาติท่องเที่ยวเหมาะมีธรรมชาติทั้งผลไม้จำปาดะทุเรียนของอำเภอควนกาหลงและยังมีกาแฟของอำเภออีกด้วยนะครับซึ่งศักยภาพของพวกนี้ยังไม่มีใครผลักดันให้ผมในฐานะอำเภอเนี่ยพยายามจะผลักดันพวกนี้ออกสู่ตลาดนะครับเพื่อให้เกิดแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอได้มากที่สุด
พื้นที่โดยรอบยังคงอุดมสมบูรณ์ เพราะตั้งอยู่ในเขตป่าสงวน มีทั้งป่าไม้ ธารน้ำ และสวนเกษตรของชาวบ้าน เหมาะสำหรับกิจกรรมแนวแคมปิ้ง เดินป่า รวมทั้งการแช่น้ำอุ่นคลายเครียดท่ามกลางธรรมชาติที่ยังไม่ถูกรบกวน
ด้วยความแปลกเนี่ยเราก็อยากจะให้ สถานที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดดึงดูดคนที่จะเข้ามาใน ตำบลควนกาหลงในอำเภอควนกาหลงนะครับแต่ประเด็นที่เราจะต้องมาดูก็คือว่าด้วยความที่มันเป็นพื้นที่ป่านะครับอาจจะต้องไปคุยกับทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบพื้นที่นิดนึงว่ามันจะทำยังไงได้บ้างที่จะทำให้สถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในทางธรรมชาติที่แบบ หนึ่งคือยังรักษาแนวทางการอนุรักษ์แต่ เป็นแม่เหล็กในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ในควนกาหลงได้ด้วยอะไรแบบนี้ครับ
ทางด้านสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสตูลชี้ว่า จุดนี้สามารถเชื่อมต่อกับแหล่งน้ำตกใกล้เคียงได้หลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกดาวกระจาย น้ำตกธาราสวรรค์ หรือแม้แต่น้ำตกสายใจซึ่งล้วนอยู่ในรัศมีใกล้กัน
ค่ะก็คือน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ แล้วก็รูปแบบเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ ก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้มีโอกาสมาสัมผัสทั้ง สายน้ำที่เป็นทั้งสายน้ำร้อน แล้วก็มีน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือธรรมชาติมันสมบูรณ์มาก แล้วตรงนี้มันจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเที่ยวได้หลายจุด
นะครับตรงนี้เนี่ยมันเหมาะที่จะทำส่งเสริมการท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถได้มาเล่นน้ำมาผ่อนคลาย
อย่าง
มาแช่เท้าที่บ่อน้ำพุร้อน ซึ่งในอนาคตเนี่ยคิดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจในกิจกรรมแบบนี้มากขึ้นนะครับ
จุดบรรจบน้ำร้อนและน้ำเย็นแห่งนี้อาจกลายเป็นจุดหมายใหม่ของการพักผ่อนเชิงสุขภาพในภาคใต้ตอนล่างของไทย ธรรมชาติยังคงงดงามเสมอ เพียงแค่เราให้เวลากับมัน อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน
ใครจะไปยกมือขึ้น โยโย่